อันนี้เป็น เก้าพัน Btu
อืมก็พันนี่ก็ถือว่าลงเร็วอยู่นะเนี่ยพี่
นะ ต้องมือนิ่งๆ
จากยี่สิบนี่ลงมาเหลือไม่ถึงสิบแหละ
อ่ะ
ยี่สิบกว่า
ลองลองลองนิ่งๆดูสิเป็นไงอย่างที่เขาพูดไหม ที่ชอบอย่างเดียวคือลมแรงแล้วอุณหภูมิไม่ drop เนาะ ปกติแล้วตามหลักการของเครื่องปรับอากาศคือถ้าลมแรงอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะ
กันน้ำกันฝุ่นได้ระดับหนึ่งใช่ป่ะพี่
ใช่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 
โอเค
ในส่วนของที่เขาว่ากันว่าก็ใส่ใช่ไหมใส่ใส่ตัวนี้ ที่เขาว่าสลับนะ
อือฮึ
อ่ะแล้วเราถอดเอานี่แล้วกัน อืม แต่เราจะหนวกหูไหมเนี่ยเสียง
ก็ไม่นะพี่ก็เสียงมันก็ไม่ได้ดังอะไรมาก
ถ้าหนวกหูถ้าเรา
เลยนะเนี่ยพี่
ใช่มันไม่ไม่มันแรงมันแรงเพราะอะไรมันมันมันแรงขึ้นมันต้องแรงขึ้นเพราะว่ามัน
ลมเพราะว่าอ่าลมมันไม่ได้กระจายไปไหนวิ่งตรงอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ลด ใช่ เราต้องถอดตรงนี้ออก